ใช้มือตอนที่ที่หน้าเราที่แผลที่หน้าเราเกิดจากอะไร
น่าจะเป็นช่วงที่แกพยายามต่อสู้แล้วก็อยู่ครับ
จะทำยังไงอะ
จำไม่ได้ครับแต่รู้ว่าน่าจะเป็นเล็บเพราะโอ้โหอยู่ๆผมก็เจ็บเลย
เล็บเล็บเล็บตานันมากวนไว้อย่างนั้นเหรอ
ครับมามาแบบอยู่ๆแทงบัตรพันอยู่แล้วก็ลามฟุบลงอยู่ผมก็เป็นไปตอนนั้นแล้วจนทางนี้กับผมทำไม
อ๋อ
ทุกคนผมเชื่อเหลือเกิน เขาได้ยินกันหมดคนในต่อไป
ทุบ
เพื่อนเนี่ยเขารู้ดีครับไม่ต้องห่วง
ทุบกี่ทีเราทุบกี่ที
ในความฝันของผม ผมตบแกก่อนนะ
อ่าฮะ
อ่า
อะไรสักอย่างเลยเพราะตอนมาแกล้งผมทำไมตอนนั้นตอนเอาน้ำน้ำตีมาสาดผมผมตบดิผมตบแกเบาๆนะในความฝันอยู่ๆก็แตกเลยอยู่ๆเลือดอาบเลยโอ้แตก
อ่า แล้วแล้วยังไงต่อพอหลังจากตกแกไปทีแล้วยังไงต่อ
แกพยายามต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนครับอ่าฮะ
แล้วเราทำไงเราทำไง
จับมือได้ครับเป็นจังหวะนั้นชุลมุนเหมือนการต่อยมวยเลยครับอือหือโอ้ยเดี๋ยวไปหายใจก่อน มันไม่มีน้ำไม่กินบ้างเลยครับเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าเอาถ้าเอาถ้าเอาความฝันนั้นไปทำหนังอื้อหือเชื่อผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองลองไปกินเลยเหรอ
อืมเพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยสร้างมาจากชีวิตจริง
จังหวะนี้
ครับ
นั้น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 
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวผมทานเองไม่เป็นไรโอ้โหเก่งใจมากๆเลยโอ้ยแค่นี้เด็กๆครับ
เอาทานได้เลย มา
เดี๋ยวเล่าใหม่เดี๋ยวเล่าใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวปลาจุดไว้แล้วก็ค่อยๆปลาไปตามตามหนังตามหนัง
โอ้โห เก่ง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 
เดี๋ยวครับยังไม่จบไปดู
อ่า
โอ้ชีวิต
จับให้ไหมจับให้ไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผมครับเห็นไหมดูความสามารถของผมคุยอันนี้มันหนักไม่ได้พอเป็นคนอยู่แล้วโอเคอยู่
พยายามดักตัวนิดนึงพยายามอ่า
อืม
ไหนๆก็เรียนมาแล้วร่ำเรียนอย่าให้เสียชื่อ
ผมจบสามสถาบันตักหมอ
เออ
จบวิชาเดินบนน้ำได้
อืม
ลงหนได้ หายตัวได้ด้วยครับ ตอนที่ว่าในความฝันของผมเนี่ยที่ผมอยู่ในน้ำเนี่ยผมทำไอให้ได้ยินหรอกไม่ก็ไม่เห็นผมหาไหมครับ
ได้
สุดยอดดีดีดีกำลังดี
อ่ามา
ผมผม
กำลังไปได้สวย
ผมต้องแกล้งไอให้ได้ยินนะโอ้ยเห็นดูเกตังโอ้ตำรวจแกทำงานนะตำรวจทำงานไม่ใช่ว่าน่าสงสารนะเป็นงานที่โอ้โหแบบก็ฝึกมาดีนะครับ ไอ้ยาไอ้อาไอ้หมวดอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มอยู่ไหนไปซ่อมตำรวจกันว่าดีทีนี้เราได้บาวเยอะกันเต็มทีเลยเพื่อน
เออ
ไอ้อาไอ้อา
อ๋อตะวันอามตะวันอามมันก็เลยแหล่ง
เออเดี๋ยวนี่
ถามมันดูสิครับ ถ้าเรื่องผู้หญิงเนี่ยผมไม่แพ้ใครครับ
นี่ นี่ จะรู้ว่าเองฆ่าเองใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เองฆ่าจานันใช่ไหม
ถ้าในความฝันของผมแล้วก็ได้ครับ
ไม่ใช่ความฝัน ความจริงความจริงไม่ขวัญแล้ว
อันนี้จริงเหรอ
ได้ครับ
จริงเนี่ย
ผม
จริงไหม
อันนี้จริงไหมเนี่ย
อยู่กลางเรียนกันได้
นี่เรื่องนี่ความฝันหรือความจริงครับเนี่ย
ความจริง
เพราะแล้วแล้วผมจะอุ้ย
ไม่ ไม่ลงน้ำ
ชิบหายแล้วกู
ลงไปกัน
แล้วถ้าเกิดเป็นความจริงแล้วผมอยู่ในนั้นผมจะไอ้ได้ยินทำไมครับ
ล่างไม้หอยนะ แต่พอไปโต้โต้
เออ ผมนี่ผมไอ
มาได้เพื่อจะมา
ผมไอให้เห็นตัวผมรอกที่ได้จับผมได้เนี่ย
ก็โต
เนาะอื้อหือ
อืมมันเราไป
คิดดูไม่มีใครเห็นผมผมต้องแอบเออเออแล้วผมก็ยืนเฉยๆ
นาที เดี๋ยว
อยู่ๆตำรวจก็ควักปืนควักปืนแล้วโอ้ยผมจะจะ
นะ ครับดำน้ำ
ผมก็ยืนเฉยๆให้จับ
ดำ ครับมันมีหมอบอกต้องประดับแต่ว่า
ใช่ไหม
มันต้อง
ถูกไหมครับผมผมผมเล่าเรื่องถูกไหมครับ
มาไหนนะ ไหน
เพราะเรื่องนี้ผมกำกับเองคร
เอาว่าจริงเลย.
ับ